ไอ้กินข้าว ไอ้กินข้าว
รู้แล้ว
รู้แล้วอะรู้อะไรฮะ
แม่รู้เรื่องบล็อกเชนไหม
อะไร
แล้วควอนตัมคอมพิวเตอร์ บล็อกเชนคือรูปแบบการเก็บข้อมูลแบบหนึ่งของระบบที่ไม่มีศูนย์กลาง ส่วนควอนตัมคอมพิวเตอร์เป็นเทคโนโลยีที่ใช้อะตอมแทนการคำนวณทรานซิสเตอร์แบบเดิม คอมพิวเตอร์ปกติใช้เวลาในการถอดรหัสถึง 1,000 ปี แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์ใช้เวลาแค่3 นาทีซึ่งเร็วกว่า100 ล้านเท่า แล้ว IoT อะ Digital Twin Algorithm
ไม่รู้ ฉันรู้แค่ว่าฉันต้องทำงาน หาเงิน ซื้อข้าว รู้ก็ว่าแกแพ้นม รู้แค่ว่าตอน2 เดือนแกเป็นลมชัก รู้แค่ว่าเวลาฟ้าร้อง ตัวแกจะเกร็ง แกจะหายใจไม่ออก ฉันรู้แค่ว่าฉันต้องทำงานให้หนัก หาเงินให้ได้เยอะๆลูกฉัน จะต้องได้เรียนสูงๆฉันรู้แค่นี้ กินข้าวได้ยัง
ก็ก้างมันเยอะอะแม่
ไทยประกันชีวิต